สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง มากินข้าวนำกันอยู่เถียงนาลุงตุงเนาะมื้อนี้ <laughs> มาพี่น้องมา โอ้ เพิ่นก็
มาเด้อพี่น้องเด้
อ มีเอ็มร้อยพี่น้องตอนเที่ยง แล้วก็ของกิน เพิ่นมาซื้อของกินเนาะ
มีส้มตำ ตำซั่ว ตำมั่ว แล้วก็ไก่ย่างพี่น้อง
อ๋อ พี่น้องกินนำกัน
นั่น คนประเทศอะไรนะ มันสิเป็นเด้นี่ เพิ่นเนี่ยสิว่า
น้องติ้วพี่น้อง
มือเกี่ยว
กินข้าวอยู่เถียงนาลุงมื้อนี้เนาะ มากินนำกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ ตำบักหุ่ง ตำมั่วบ่ โอ้ย ลืมซะนะ
โอ้ เฮ็ดดีๆ
มันว่าสิแซ่บบ่ หรือมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ลองซิมเบิ่งก่อน
อันนี้นี่ปรุงใส่ถ้วยนี่ ตายแล้ว เลียมือเลีย เฮ็ดมันดีๆ เนี่ยบ่ละอายเพิ่น มันเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่นะ โอ้ย
ได้เห็นแต่ฮอด
แบบน้องวิ มันเกิดนำหลังน้องวิเนาะ ถ้าน้องวิลงมา มันก็มาหลิ้นนำกันแหละพี่น้อง
หาก็ได้ 5 ขวบ
เฮ็ดดีๆ
แซ่บพี่น้อง แซ่บ มาเด้อ ตอนเที่ยงพี่น้อง กำลังเก่งสู้กันอยู่ สู้งาน
หาก็ได้ข้าว
นี่ได้บ่วง
ตามขี้ไห้ ข้าวพ่อใหญ่ก็สุกแล้วเนาะ
สุกคักแล้วเพิ่น ข้าวเพิ่นงามดี ปีนี้ส่ำสิขายข้าวแล้ว โอ้ เขาเจ้าตำคือแซ่บแท้ว่ะ
มันครบเนาะ มันยังก็มีครบเบิด
หมุนก็ออกมาได้หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เลยตำบ่แซ่บเลยบ่ตำ
มีหมากหุ่งสุกบ่ ได้หมากหุ่งสุกกินอยู่
บ่มี
เออ จักมื้อจะเอามาให้ มันก็เพิ่มอยู่เลยใช่ เอาไม่ จักมื้อเมือบ้านจะเอามาฝากเพิ่ม
มันให้ยังไงน่ะ ลอย
รส
จีกเอานี่นะ นี่นะ นี่ เอานี่
มีแต่ว่าไว้เพิ่นนำมาฝากอิหยังกันนี่ เราบ่ได้แนวฝากเพิ่น
นมเป็นแพ็ค
เออ นมเป็นแพ็คเหรอ เออ
คือดีมันเหนียว
กินนมหลายบ่
ฮะ
ที่ไปหา
เรียกขนม
ได้
ขนมมะกรูด
ยังตู้เลยเด้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่
ทดลองกันจะพอบ่
<laughs> แต่สิขายอยู่ในตลาดให้กินบัดคือจ่อยแห้งนี่ไก่ <laughs> อบเพื่องก็คักเนาะ
บ่กินเนาะ
อบฟางเขาเจ้าอบอันใดบ่ ดังไฟ ดังใส่เลยบ่
เอากระปิดเอาหยังขัวไปก่อน
ข่อยว่ามันคนไผล่ะเขาว่า
บ่เหม็นได้
บ่ได้เอาใส่ไปเลยบ่จัก นั่งเอาเฟืองใส่หั่นเนาะ
ขัวไปบ่แม่นสินะ บ่แม่นสิให้ควันเข้า
บ่
เอาไม้น่ะเสียบ ให้มันก็ซักลงไป เอาดินกลบไว้บาดนี้ แล้วเอาเฟืองถม ถมกะปิดน่ะ
เดี๋ยว <coughs> มีโอกาสเนาะ สิ <laughs> แล้วลุงเฮ็ดให้กินสิเป็นจั่งใด
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
บ้า
มันคนไผบ่ได้ข่อยว่า
เมื่อวานนำเอาเป็ดมาเชิญนะ เมื่อวานนี่เนาะ เอาเป็ดมาว่าลุงว่าอยากกินนั่นตา โอ้ย ลุงดวงบ่อยู่ <laughs> ลุงดวงกะเมือบ้านดอนน่ะ เมื่อไรเฮ็ดเป็น พากันปิ้งกิน
เรื่องเรา
เพิ่นอันนักกันเฮ็ดเป็ดเนาะ บ่อยู่เนาะ เพิ่นบ่อยู่เอ้ย เพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่กลางคลองหั่นน่ะ <laughs> จักมื้อสิพาพี่น้องไปเที่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเที่ยวอยู่บ้านโนน
หากินปิ้งปลาอยู่ของ
ไปเที่ยวบ้านวัยรุ่นสร้างโตใหม่ บ้านพ่อตาเพิ่น หากินปลาไปนำ
น้ำขึ้น น้ำขึ้นแฮงกว่าตอนเฮาไปหาใส่เบ็ดนี่
เดี๋ยวนี้ เขาปล่อยเขื่อนเนาะ
แม่นแล้ว
กินนะแม่ข้าว
เพราะว่าบ่อน
โอ้ย ไก่
เพราะว่าบ่อนใส่เบ็ดน่ะ คือรู้สึกว่ามันท่วม บ่อนต้นหยัง ต้นไข่บ่
เพิ่นปลาน่ะบ่ หม่องท่าเฮือนน่ะ เอาเฮือขึ้นไปจอดพักเทิง
อยู่นั่นนะ อยู่ คือบ่เห็นนะ แม่นเนาะ จุดน้ำ ว่าเพิ่งในหัวเถียงนะว่าถ่าลุงตุงมาเอาพี่น้อง มาช่องวันนี้เรื่องเออเฮ้อ ไปแล้ว
นี่พาพี่น้องไปเอาอีกอยู่ ยังมีหลายบ่อนอยู่
เพิ่นก็เห็นบ่
เห็นไว้ ยังสี่ฮังเดียวนี่ บ่ทันได้เอาน่ะ
เสียดายเด้ หม่องใกล้ๆ บ่ได้กิน
หัวหน้ามันสำคัญ ย่าแล้วจ้ะล่ะ แข้งเขา
เพิ่นกินข้าวกับน้ำ
แล้วว่าย่าแล้วจ้ะล่ะ
เพิ่นกินข้าวกับน้ำ
กินกับอันน้ำมันแห้งคักแล้ว มันติด <laughs> กินกับเป๊ปซี่อยู่ตู้เลย กินน้ำอยู่
แซ่บนะ
แซ่บ
มันจะข่อยไปปากโคตรนะคะ แซ่บ
ซื้อกินข้าวได้ซื้อมาหอย
เฮาไปนำนะแม่ เฮาก็ไปนำจะกิน
ไปนำบ่
ย่างไก่
ไปซื้ออยู่พุ่นบ่ บ้านใหญ่พุ้น
อีแม่น่ะจะผาก จะผากมาให้เฮากินนำแม่น่ะ
อยู่ไสมีบ้านนามุงบ่มีติ
มีอยู่เฮือนลุงพงกับเพื่อนประกันเนาะ
ไม่อยากคือบ่ให้มันไปหยัง
มันแต่คงก็มีแต่ปิ้งไก่
มีนะแบบพี่ก็กลัวนี่นะกับน้ำแดง
กินบ่น้ำแดง กินบ่ เอา อย่ามาสู่กิน
ฮะ
กินบ่ เพื่อใหม่ เดี๋ยวตั้งไว้เตียงขมด
น้ำมันแล้วว่ะ
ถ้าสนับนะคือมันเอาไว้
ลมพัดบ่อยๆ พี่น้อง มา มา มากินข้าวนำกัน
เริ่มจะเข้าสู่อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
อากาศหนาวแล้ว
ใครก็ให้รักษาสุขภาพตัวเองเด้อพี่น้อง
มันก็คือบ่ถ่ายน้ำอันนั้นนะ
เด้อพี่น้อง อยู่มาสู่กิน
อันนี้น้องติ้ว ของฝากน้องติ้วอันนี้พี่น้อง
เอาฝากอาว
มาฝากอาวเพิ่น
โอ้โน
โอวัลติน โอโน
หัวโยอยู่ว่า
โอโนก็รถเข็นพุ้นดิ แล้วก็ตึ้ม
เข้าโรงเรียนห้องใดแหละเนาะ
อนุบาล 1
อนุบาล 1
บ้าที่มันมีอนุบาล
แม่นบ่ มีอนุบาล
เข้าห้องได้จ้ะ
มาเข้าห้องแล้วก็
อ้าว ห้อง ป.3 เหรอ
นะ
ป.1
ได้มาใช้เลยลูก อ่านได้หรือบ่
อ่านแล้วเนาะ กี่อ่ะ ก็อ่าน
เกี่ยวอยู่ให้ตัวแรง
เขาคือบอกมันนำ เอ้า เขาว่า มันที่ไว้ เขาว่า เขาว่าให้ซื้อเพิ่ม
ให้มาเบิ่งในเรื่องหนังสือน่ะ
แล้วพ่อไปท่านออกมาวันนี้ ให้มาต้มน้ำร้อนไว้
เราว่าเมื่อหับยังพอบ้าน บ่ บ้านนี้ที่ฉันอยู่
ไม่ทราบนี่แล้วกันหับไป
แล้วเราเมือแต่บ้านนี้เนาะ
เมื่อวานนี้
เห็นเราพายถุงเมืออยู่ โอ้ เมือบ้านนี่เนาะ เออ
เอาต่อมาอยู่วัด
ออกมาก็สิเรียนนำบ่
บักฮุง บักฮุง บักฮุง
หน้าได้ออกมา
เขาบอกเคยบอกพี่น้องเนี่ย
พี่น้อง หลังจากว่ากินข้าวแล้วก็มาเบิ่ง <laughs> ตุ่มเนาะ ขุดจิหล่อ
หลังจากกินข้าวแล้วบ่
จิหล่อเมือ
เด้อพี่น้อง ขุดจิหล่อเด้อ กินข้าวแล้วก็มาขุดจิหล่อต่อพี่น้องเอ้ย สับหัวขาดซ้ำพี่น้อง
<laughs> จิหล่อไข่นี่ยามเนาะ
หล่อไข่ สับหัวขาดพี่น้อง
ฮูหนึ่งมีสองบ่
มันต้องมีสองโตพี่น้อง หรือสาม
ต้องสามพุ้นติ มันสอดเนาะ หาได้ตัวหนึ่ง ได้อีกบ่บัด
จกเบิ่งเด้อพี่น้อง ลางเทื่อมีขี้เข็บ ระวังแหน่พี่น้องเอ้ย ขุดจิหล่อยาม
มันเข้าเนาะ
ขี้เข็บมักเข้า มันมีสองโต
เก็บเข้าครบ งานเข้าเลย หายางคันคากมาใส่บ่มี
จักไปทางใดเลยบาดนี้ สุดนี่นะ สุดแล้ว มันจะอยู่ทางนี้ ตัวแม่นี่หายากพี่น้อง
ตัวน้อยอยู่ในน้อยแม่เนาะ
ตัวน้อยตัวแม่
ขึ้นฮู
บ่น้อยปานใดแล้วมันก็
ฮูเทิงบ่
ขึ้นเทิง เทิงคือบ่เห็น <laughs> บ่เห็นแต่ทาง จักไปทางใดเลย
<laughs> เฮ้ย ส่ำก้น ฮะ ส่ำก้นกุฏิเลยบัดนี้
บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ตัวแม่ ไปติดตามกันไปพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วก็มาขุดจิหล่อ พอสิขุดเมือกินแลงพี่น้อง มื้อแลงเมือทางน้องน้องคุยอีกมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย
เถิงแล้ว เห็นเนาะ
เถิงแล้วพี่น้อง เถิงแล้ว นี่
เออ ถึงเนาะ นี่จิหล่อ
หาทุกวิธีทางพี่น้อง หากินธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ลำบาก ลำบากผู้ท้องผู้ไส้นี่แหละ นี่มาเฝ้าพ่อใหญ่ทั้งบ้าน เพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย
นี่คือกองฟืน <laughs> กองฟืนเฮา ปีหน้ากำลังคิดวางแผนกันอยู่ ว่าสิเฮ็ดแนวใด ตั้งจะได้เผาตลอด <laughs> ว่าสิเอาอันนั้นเนาะ ปีหน้าเนี่ยว่าสิ
เอาเป็นบล็อกเนาะ
พากันซื้อบล็อกว่าอิฐแดง อิฐแดงมาเฮ็ดปีหน้า เว้ากันว่าสิได้เผาตลอด ปีนี้น้ำท่วม ยังบ่ทันแห้งเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้
ยังท่วมอยู่พี่น้องเอ้ย เลย ทางพี้ก็ยากแน่ ต่างคนต่างบ่ได้เฮ็ด และว่างๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ยังยากหลาย ยังรับภาระหลายอย่างอยู่พี่น้อง บ่จักยากเกี่ยวข้าว บ่จักยากนำผู้บ่สบาย นี่เป็นตัวแม่พี่น้อง
ตัวแม่
แต่ตัวแม่ปีกมันสิเกลี้ยง
เออ ตัวผู้เด้
ตัวผู้มันสิปีกมันสิอันสิอันกูดๆ จักหน่อย
เออ ฮ้อง ท่านฮ้องหลายเนาะ
ฮ้องหลาย ถ้าเยื้องกลางคืนน่ะสิได้หลาย จิหล่อ เยื้องเอาเสียมสับเอาโลด สับมันตันฮูมันไว้
แวะมาส่องเบิ่งก่อน มาส่องคุ้มเตาก่อน มาดังไฟ ยังนี่ <laughs> ว้าย หลังคาเฮาจะมันลงแป่งเซ็งแบบนี้ หลังคาเฮาก็เพแล้ว ได้เฮ็ดใหม่อยู่เนาะ
ช่วงนี้ผู้ข้าเองก็ยากหลาย ช่วงไปๆ มาๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ปกติ
ได้จักโตเลยคุ้มนี่
หาก็ได้ตัวหนึ่ง
ตัวที่สองนี่เนาะ
ตัวที่สองกัน
อ๋อ คือเลิกเลย สะดุดลงไปเลยพี่น้อง
ก็เลยบ่ได้มาพ้อกันแต่เหิงพี่น้อง เป็นเดือนแหละ นี่ก็ยังไปๆ มาๆ อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ปกติ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เนาะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามา
บ๊ายบายพี่น้อง โชคดี
ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อพี่น้อง <laughs> สบายดี
สบายดีพี่น้อง